เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหากันได้นะคะ มาพูดคุยกันต่อค่ะคุณวิชัยคะเรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโร
ครับผม ครับ
นอกจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปการทั้งเรื่องของปัญหาการไปค้ำประกัน
ครับ ครับ
ไปใช้ชื่อแทนด้วยความหวังดีต่างๆปัญหาที่เรายังเจอมาอีกซ้ำๆยังมีอะไรคะ
ครับ นะฮะ ใช่ ใช่คือพวกนี้เนี่ยมันคือมันเหตุมันเกิดมาแล้วพอมาถึงเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไป
ค่ะ
วันนี้ก็คือได้แต่เตือนให้ทางเจ้าของข้อมูลหรือท่านผู้ฟังเนี่ยทราบว่าปัญหามันมีลักษณะนี้ทีนี้อันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ
อืม ค่ะ
มันจะมีหน่วยงานหนึ่งครับคือหน่วยงานของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
ซึ่งเขาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างตรงกับที่เรามาคุยปัญหากันทุกวันนี้เลย
อืม
นะครับแล้วก็เขาทำเป็นรูปเล่มลักษณะนี้ครับซึ่งท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเขาจะมีแจกให้ฟรีด้วยครับถ้าส่งซองติดสแตมป์ไปให้เขาเขาจะส่งกลับมาให้เรานะครับมันมีอยู่หลายหัวข้อแต่หัวข้ออันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการคิดก่อนเป็นหนี้นะครับอันนี้ผมไปทดลอง
อืม ค่ะ
โหลดมาจากทางเว็บไซต์ของทางศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินซึ่งมันจะบอกเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
ที่เรา จะกู้เนี่ยแหละครับจะบอกทุกอย่างว่าตั้งแต่ประเภทสินเชื่อมีอะไรบ้างกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถก่อนจะกู้ต้องเตรียมตัวยังไงนะครับแล้วเราต้องดูให้ดีว่าอันไหนเปรียบเทียบแต่ละผลิตภัณฑ์เพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็เรื่องที่ว่าพอหลังจากเป็นหนี้แล้วเนี่ยเราต้องทำตัวยังไงอีกนะครับว่ามีวิธี
อืม ค่ะ อืม
ทางการเงินมีวิธี เป็นหนี้อย่างเป็นสุขยังไง
อืมค่ะ
ซึ่งค่อนข้างดีมากครับผม
ขออนุญาตดูด้วยได้ไหมคะ
จะมีอยู่ประมาณ5เล่มนะครับผม
อืม
ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เพราะว่า ก็คือทางศูนย์เนี่ยเขามีหน้าที่หลักๆอยู่2เรื่องนะครับก็คือว่าเรื่องแรกก็คือรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงินคือไม่ว่าจะเป็นทางเงินฝากการลงทุนหรือสินเชื่ออะไรพวกนี้ครับสามารถติดต่อร้องเรียนไปที่นี่ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเป็นการให้ความรู้กับประชาชนนะครับเช่น
ค่ะ ค่ะ
การใช้บริการทางการเงินเนี่ยจะต้องทำยังไงแม้กระทั่งเรื่องที่จะถูกหลอกจากพวก
อืม
call center อะไรทั้งหลายเขาจะบอกไว้ในนี้ให้ทั้งหมด
อืม
นะครับซึ่งจะมีครอบคลุมทั้งทุกหัวข้อนะครับดังนั้นถ้าท่านสนใจก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ได้
ค่ะ เว็บไซต์อะไรคะรบกวนช่วยย้ำอีกครั้งค่ะ
เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ bot.
อืม
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น .or
or.th ค่ะ
ครับผมแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อของ ศูนย์สคงครับผมศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน
อืม
นะครับก็จะมีเบอร์ call center ของเขาคือ 1213 นะครับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางการเงินเนี่ยนะครับเราก็สามารถเข้าไป
ค่ะ
สอบถามหรือถ้ามีเรื่องร้องเรียนเขาก็รับ
อืมค่ะ
นะครับก็หน้าที่หลักๆเขาแล้วก็ ปีนี้เราก็ร่วมกับทางสคงเนี่ยครับที่ออกไป จัดไปสัมมนาให้กับทางเจ้าของข้อมูลที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ความรู้นะครับเพื่อเขาจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการใช้บริการทางการเงินนะครับ
เดี๋ยวต้องเข้าไปดาวน์โหลดบ้างแล้วค่ะเพราะว่าขนาดแค่เปิดหนังสือเล่มนี้อ่านคร่าวๆเรื่องรอบรู้เรื่องการเงินเนี่ยนะคะก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่รู้จักดอกเบี้ยเงินกู้ก่อนที่จะทำให้ตัวเองเป็นหนี้นะคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ครับ
รู้ไว้ให้ฉุกคิดเป็นหนี้อย่างไรให้เป็นสุขก็ต้องเริ่มจากการสร้างวินัยทางการเงินหลังจากได้รับสินเชื่อเป็นประโยชน์มากค่ะแล้วก็เป็นเอกสารที่ดาวน์โหลดได้ฟรี
ครับ ใช่ครับ แล้ว ใช่ครับฟรีครับแล้วอยากได้เป็นรูปเล่มนี้ก็ส่งจดหมายไปขอได้เลยเขาก็จะส่งมาให้ซึ่งจริงๆเราอาจจะยังไม่ทราบด้วยว่าจริงๆเราเป็นผู้ใช้บริการเนี่ยเราก็มีหน้าที่ผู้ใช้ของผู้ใช้ทางบริการทางการเงินด้วยนะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบคิดว่าเรากู้แล้วเราใช้เงินธรรมดาปกติแต่จริงๆมันมีหน้าที่ของทางผู้ใช้บริการทางการเงินซึ่งเขาจะบอกเลยว่าท่านจะต้องทำอะไรท่านจะต้องดูอะไรเช่นท่านจะต้องวางแผนก่อนในการที่ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางการเงินเนี่ยท่านจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบกันแล้วดอกเบี้ยอันไหนที่มันถูกกว่าหรือเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ อืม
ลักษณะที่เราจะใช้ของเราอะไรลักษณะนี้เพราะบางท่านอาจจะไปหลงกับดักเช่นโปรโมชั่น
ค่ะ
นะครับเห็นแล้วปุ๊บคิดว่าแน่ๆก็สมัครเลยแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นการใช้ เงินเนี่ยมันต้องดูวัตถุประสงค์เราเป็นหลักด้วย
อืม
นะครับ
เรื่องของการอ่านรายละเอียดสัญญาต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีจะมีปัญหาที่เจอบ่อยค่ะ
ใช่
ดอกจันเล็กๆเราไม่อ่านไม่ได้สังเกตก็ทำให้บางทีเราอาจเป็นหนี้หรือว่าอาจต้องเสียผลประโยชน์โดยไม่รู้ตัว
อา ใช่ครับ ใช่ครับเพราะ ใช่ครับเพราะที่เจอคือว่าไอ้เงื่อนไขตรงนั้นแหละที่เราอยากได้บางทีมันเล็กๆมากเราอาจจะเข้าใจผิดแล้วทำให้พอสมัครแล้วมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่หัวข้อหนึ่งในของหน้าที่ผู้ใช้บริการทางการเงินเขาเตือนเรื่องผู้ค้ำประกันด้วยนะครับคุณกิฟต์
อืมเตือนว่าอะไรบ้างคะ
ที่เราบอกที่เราคุยกันเนี่ยครับเขาบอกว่าก่อนตัดสินใจค้ำประกันให้ใครควรประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของตนเองก่อนหากต้องรับผิดชอบหนี้ที่ค้ำประกันไว้
ค่ะ อื ม ค่ะ
นั่นหมายความว่า ก่อนที่ท่านจะไปค้ำประกันใครท่านต้องมั่นใจว่าท่านสามารถชำระหนี้แทนเขาได้พูดง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยเวลาเขาไปตามจาก ลูกหนี้แล้วเขาก็ต้องมาตามผู้ค้ำประกันเป็นคนที่สอง
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ค่อนข้าง มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยครับผมลองเข้าไปดู
ค่ะ กิฟแนะนำอีกย้ำอีกครั้งนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ www.bot.or.th นะคะ
ครับ ใช่ครับผม
ที่คลิปดูตอนนี้ก็จะมีสร้างความมั่นคงในอนาคตของคุณ วางแผนการเงินอย่างชาญฉลาดนะคะรอบรู้ระวังภัย
ครับ ฮะ
รักษาสิทธิ์รู้หน้าที่มีเป้าหมายการเงิน
ครับ
รวมไปถึงการคิดก่อนเป็นหนี้ หนังสือทุกเล่มก็สามารถให้ความรู้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆค่ะ เดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดมาไว้แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
ครับ
อาจจะเอาแต่ละเล่มหัวข้อแต่ละอย่างจากแต่ละเล่มเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
อาได้ ใช่ เรามาเจาะคุยแต่ละเรื่องครับผม
ค่ะคุณผู้ชมก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการกันได้นะคะ
ฮะ ครับผมครับ
มาพูดคุยกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ครึ่งปีแล้วค่ะคุณพิชัยคะตอนนี้เนี่ยบางคนพอครึ่งปีมานี่บัตรเครดิตบางคนเนี่ยทับถมทับถมมานาน
ครับผม <chuckles> ครับ
แล้วเราจะบริหารการเงินยังไงดูแลตัวเองไงไม่ให้เป็นหนี้ดีคะ
คือ คือตอนเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยที่จะต้องย้ำกันก็คือว่า เราควรมีแค่กี่ใบเหมือนที่เราบอกกันว่าเราควรมีความจำเป็นที่หนี้บัตรเครดิตเราควรมีกี่ใบหรือเราจะมีวงเงินสำรองสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉินที่เท่าไหร่แต่ถ้ากรณีที่มีหลายใบแล้วก็
ค่ะ
คือปัญหาที่เกิดก็คือว่ามีหนี้หลายใบนะครับแล้วพอไปใช้เต็มแล้วหมุนก็ใช้วิธีหมุน
ค่ะ อืม
ใบที่1ก็กดเงินสดมาชำระใบที่2ก็หมุนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ พอถึงเวลาสักระยะหนึ่งมันจะไปต่อไม่ได้ละ
มันจะตันแล้วค่ะ
มันจะตามแล้วมันจะเต็มวงเงินทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดตรงนี้ซึ่ง
ค่ะ
ตัวอย่างในเล่มนี้ก็จะมีพูดถึงกรณีนี้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปเอาเงินสดบัตรที่1ไปจ่ายบัตรที่2แล้วหนี้มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปแล้วเราจะต้องผ่อนอีกประมาณกี่งวดถึงจะหมดหนี้
อืม
อันนี้เขาจะบอกรายละเอียดไว้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่กับดักตรงนี้เราหนีไปไม่ได้มันก็คือจะมีแต่หนี้อยู่ในนี้
ค่ะ
นะครับมันเหมือนกับเราเป็นหนี้ตลอดไปครับผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมด อันนี้ก็ต้องระวังนะครับคือถ้าท่านไหนที่มีบัตรเพียงพออยู่แล้วผมว่าก็ไม่สมควรที่จะเพิ่มแล้วเอาเฉพาะ
แนะนำจริงๆควรมีบัตรสักกี่ใบดีคะ
ผมว่าเต็มที่ไม่ควรจะเกิน2ใบ นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมีประเภทที่แบบเป็นใบที่ซื้อของในห้างสรรพสินค้าหรือใช้ลดราคาใช้สิทธิ์ตามห้างอะไรพวกนี้ซื้อของในซูเปอร์อะไรพวกนี้หรือบางอันก็อาจจะเป็นอีกบัตรหนึ่งที่สำหรับ
ค่ะ อืม
เพื่อความสุขทางชีวิตด้านอื่น
แลก แลกเก็บแต้ม
ครับผม
ลดราคาร้านอาหาร
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราไปเขาก็จะถามแล้วมีบัตรใบนี้ไหมได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะสังเกตเห็นถ้าใช้เงินสดก็จะอีก
อืม ค่ะ อืม
เปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่ถ้าบัตรเครดิตก็จะอีกเป็นอีกคือเราไม่ได้มีครบทุกบัตรแล้วครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกประโยชน์ของเราครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะคุณเนสานะคะอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะคุณเนคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
พอดี บอกชื่อบริษัทได้หรือเปล่าคะ ถ้าสมมุติว่าจะพาดพิงเขาฟัง
หมายถึงบริษัทอะไรครับ
แต่พอดีมีผู้หญิงเข้ามาหาแฟนน่ะไป ชวนไปทำ เสริมสวยฟาร์มงามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีเขาไปติดบัตรเครดิตอะไรหนูก็ไม่ทราบอะค่ะ เวลาธนาคารโทรมาเนี่ยธนาคารของอะไรนะของไทยพาณิชย์อะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะโทรเข้าเบอร์มือถือของแฟนอยู่ตลอดเลย แล้ว
บัตรเครดิตนี่เป็นของแฟนหรือว่าเป็นของใครนะครับ
เป็นของคุณเบญจมาศไอ้ถุงยิ้มอะค่ะ
เป็นใครคะ
ว่าไงนะคะ
ค่ะคุณเบญจมาศนี่เป็นใครคะ
เบญจมาศเนี่ยหนูก็ไม่เป็นตัวแทนของบริษัทไอ้บริษัทหนึ่งอะค่ะที่ทำเสริมสวยอะค่ะ
ตัวแทนของบริษัทเสริมความงามแห่งหนึ่ง ถูกต้องไหมคะค่ะ
จ้ะ แล้วพอดีเวลามัน
สวัสดีค่ะ สัญญาณหลุดไป
สายหลุด
เดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายคุณเนสาให้ใหม่นะคะ อันนี้ยังไม่รู้จะเริ่มให้เริ่มตรงไหนดี
ยังไม่แน่ ครับคือยังไม่แน่ใจว่าเหมือนกับว่า สามี ถูกติดตามหนี้จากบัตรเครดิตแต่ว่า
ของคนอื่นหรือเปล่า
บัตรของคนอื่นก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจริงๆบัตรเครดิตนี่เป็นของใครนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ใครเป็นผู้ถือบัตรหรือไปใช้บัตรยังไง
อันนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะต่อสายกลับไปให้นะคะ มาพูดคุยกันต่อค่ะอันนี้เมื่อกี้คุยเรื่องบัตรเครดิต
ครับผม
บัตรเครดิตก็เข้ามาเลยนะคะ
ครับ
ข้อควรระวังในการใช้บัตรเครดิตค่ะ คุณพิชัยคะมีอะไรบ้าง
คือ ตอนนี้คือการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมัน ถ้าสมมุติว่าเราใช้เนี่ยมันอยู่การพฤติกรรมการชำระหนี้ของเรานะครับว่าเราจะรู้
ค่ะ
limit ของเราว่า ความสามารถในการชำระหนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าคนคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่มีหนี้บัตรเครดิตอย่างเดียวอาจจะมีหนี้ ตัวอื่นด้วยที่จะต้องผ่อนชำระดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผ่อนชำระ 10% เขาก็จะทราบตัวเขาเองว่า
ค่ะ
มันใช้ได้ limit เพราะจริงๆมันอาจจะไม่เต็มวงเงินเพราะวงเงินที่ธนาคารให้มามันอาจจะสูงกว่านั้นถ้าเกิดเราใช้เต็มวงเงินขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือปัญหาละเพราะว่ามันจะต้องชำระ
ค่ะ
10% สมมุติว่า วงเงิน 50,000 อย่างน้อยก็เดือนละ 5,000 อย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาดังนั้นเนี่ย ควรที่จะ ประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของตัวเราเอง
ค่ะ
อย่างเช่นเราจะทำบัญชีที่เคยแจ้งว่าเราควรจะต้องทำบัญชีว่า ในเดือนเดือนนึงเนี่ยเราจะต้องจ่ายหนี้ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่นะครับดังนั้นถ้าเป็นบัตรเครดิตพวกนี้มันก็ควรไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องมีตัวเลขอยู่ในใจของเราเพราะเราจะทราบว่ารายได้เราอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นมันต้องมีก๊อกสองอีกว่าเกิดเราผ่อนตรงนี้ไม่ไหวแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ นะครับส่วนการใช้บัตรนอกเหนือจากนี้ที่อยากจะฝากเตือนก็คือว่าเวลาเราไปใช้บัตรปัญหาที่จะเกิดคือ ไอ้ถูกขโมยบัตรหรือถูกเอาไปใช้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาไปใช้
ค่ะ
เหมือนเวลาไปเติมน้ำมันแล้วบอกว่าเขาเอาไปรูดสลิปเราก็ต้องคอยดูว่า มันมีการเอาไปทำรูดรายการอื่นด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูก็ต้องระมัดระวังเพราะไม่งั้นมันก็จะมีเคสครับมาโต้แย้งว่าพอ statement เรียกเก็บมาบอกว่ายอดนี้ไม่ได้ใช้
ค่ะ
ไปเติมน้ำมันเท่านี้แต่มันมียอดอื่นโผล่เข้ามาด้วยก็ต้องระมัดระวัง
คือเหมือนเวลาไปรูดบัตรเครดิตแล้วเนี่ยอย่างตามปั๊มน้ำมันนะคะพอมีใบเสร็จสลิปออกมา
ใช่ครับ ครับ อ่าฮะ
เราก็ต้องเซ็นแล้วก็ดูว่าเมื่อกี้ที่เติมไปเท่าไหร่
มันใช่ใช่ครับ
สมมติ 500ในนี้500หรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วแค่เซ็นไม่ใช่ว่าใบอะไรมาเซ็นเซ็นเซ็นลูกเดียว
ใช่ครับ คือไม่เฉพาะปั๊มน้ำมันนะครับเวลาเราไปซื้อของในห้างอะไรก็เราก็ต้องเช็คเอกสารพวกนี้แล้วก็ต้องเก็บสลิปพวกนี้ไว้เป็นหลักฐานเผื่อมันมีเหตุอะไรขึ้นมาตอนหลังเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้ไปแสดงให้กับทางสถาบันการเงินได้
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าตามใบพวกเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีการเอาไปรูดแต่ว่าไม่มีลายเซ็นเราล่ะคะ
เอ่อ
มันสามารถไปขึ้นเงินอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
มันไม่ได้ครับคือกรณีเนี่ยมันจะต้องเซ็น
อืม
นะครับเพราะว่าอยู่ตรงหน้าตรงที่เคาน์เตอร์หรืออะไรเนี่ยมันจะต้องเซ็นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดคือมันคนอื่นเอาไปเซ็น
อืม
นะครับเช่นเอาบัตรเราไปเซ็นอะไรลักษณะนี้เพราะว่า ผมว่าบางที ทางร้านค้าหรืออะไรเขาก็ไม่ได้เช็ค โดยละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางทีวันนี้ทุกวันนี้บัตรเครดิตมันเป็นรุ่นใหม่ที่เวลารูดเสร็จปุ๊บเงินมันสามารถเข้ากับให้เจ้าของร้านได้เลยอย่างเงี้ยนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้มาสนใจเช็คให้ดูรายละเอียด
ค่ะ น้อยค่ะน้อยครั้งที่จะมีการเทียบลายเซ็น
ที่เขาจะมาดูว่า เทียบลายเซ็น
กับบัตรเครดิต
เคยลองไหมครับเคยลองไหมครับว่าเซ็นไม่เหมือนนะครับ แล้วมันก็ยังได้อยู่เพราะว่ามันรูดผ่านไปแล้ว
เคยลองค่ะ มันรูดผ่านไปแล้ว
ใช่ครับมันเขาก็ไม่ได้มาดูละเอียดเพราะว่าเขาถือว่ามันรูดผ่านไปแล้ว
ทั้งเครดิตทั้งเดบิตเลยนะคะที่เคยเห็นประจำเราจะสังเกตตามพนักงานต่างๆน้อยครั้งมาก
ครับ ที่เขาจะ
ที่จะเห็นว่ามีการเทียบก่อนเอฟเซ็นไม่เหมือนค่ะแต่ก็เคยเจอกับตัวเหมือนกันบอกน้องคะน้องเซ็นไม่เหมือน
ครับ
คือเพี้ยนไปนิดนึงเนี่ยเขาก็ให้เซ็นใหม่
คือ ครับคือถ้าผมมองว่าที่ทุกวันนี้ถ้ามันแตกต่างกันมากเลยจากลายเซ็นเป็นลายเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่อาจจะต้องให้เซ็นใหม่แต่โดยปกติผมก็ไม่เคยเจอว่าบางทีคนเราใช่ไหมครับบางทีเซ็นเนี่ยครับเร็วๆเนี่ยครับบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนที่หลังบัตร
เร็วๆค่ะ อืม
นะครับมันก็จะเกิดปัญหาว่า ถ้าเกิดคนอื่นเอาไปของเราไปเซ็นเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องมานั่งเถียงกันอีกว่า <laughs> พิสูจน์กันว่าลายเซ็นใครใช่ครับใช่ครับผม
ลายเซ็นใคร ใครเซ็นกันแน่เจอปัญหาเหล่านี้อีก
ใช่ครับ
อยากให้ช่วยย้ำดอกเบี้ยบัตรเครดิตหน่อยค่ะบางทีชอบเจอทบซ้ายทบขวาเขาบอกว่าอ่ะ10,000มาจ่ายขั้นต่ำ3,000ชอบไปอ่านคำว่าขั้นต่ำกันค่ะ
เอ่อ ครับ คืออย่างนี้ครับเวลาบัตรเครดิตเนี่ยเขา ตามที่เขากำหนดก็คือคิดดอกเบี้ยไม่เกิน 20%ถูกไหมครับทีนี้ถ้าสมมติว่าท่านใช้บัตรเครดิตแล้วท่านเลือกวิธีการชำระแบบ
ค่ะ
100% กรณีนี้ก็จะไม่มีบัตรก็จะไม่มีเสียดอกเบี้ยเพราะว่าสมมติว่าใช้ไป10,000พอครบกำหนดท่านก็จ่ายไป10,000
ค่ะ อืม
อันนี้คือเลือกแบบ 100% อันนี้จะไม่เสียดอกเบี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใช้ไป10,000ท่านเลือกที่จะจ่ายขั้นต่ำ 10% ดังนั้นสมมุติว่าท่านจ่ายไป1,000 บาทไอ้อีก 9,000 เขาก็มาคิดดอกเบี้ยต่อ
โหดมากค่ะ
นึกออกไหมฮะ อันนี้เขาจะคิดดอกเบี้ยต่อถ้าท่านใช้เพิ่มไปอีกและสมมุติว่าใช้เป็นอีก 20,000 ท่านจ่ายขั้นต่ำ 2,000
อืม
เขาก็จะคิดดอกเบี้ย
แล้วมันก็จะทบยอดทบยอดทบยอด
ไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆมันเหมือนถมไม่เต็มครับถ้าสมมติว่า มันเหมือนเป็นหนี้ตลอดไปอ่ะ
ดอกเบี้ย20%นี่คือต่อปีหรือต่อเดือนคะ
ต่อปีครับผม
อืม
ก็คือมันก็เหมือนถมต่อไปเรื่อยๆมันให้เราเป็นหนี้ไปเรื่อยๆใช่ครับและยิ่งบอกว่า
สูงมากนะคะ
ได้รับอนุมัติบัตรใบใหม่มาอีกถ้าเกิดวันดีคืนดีไปใช้เต็มขึ้นมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าบอกว่าเอาแค่ 10% ทุกสมมุติว่าคนหนึ่งถ้าสมมติขั้นต่ำบัตรเครดิตถ้าสมมติเขาอนุมัติวงเงินละ
ค่ะ
30,000 แล้วเราไปได้รับอนุมัติมาสัก3วงเงิน
ค่ะ
เป็น 90,000 ใช้เต็มก็คือ
90,000แล้วค่ะ
9,000 ที่ขั้นต่ำที่จะต้องจ่าย แล้วคิดดูว่า 9,000 เนี่ย
อีก81,000 บาทเนี่ยมันถมไปเรื่อยๆค่ะ
มัน ก็จะคิดดอกเบี้ยเราไปอีกแล้วถามว่าพอไปจ่ายเราจะใช้ต่ออีกไหมเราก็ยังใช้อยู่ถูกไหมครับก็ยังมีคนใช้อยู่มันก็จะเต็มวงเงินหรือก็จะคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทำให้เรา
อืม
เหมือนกับว่ามันก็เป็นหนี้ตลอดไปครับเหมือนที่ทางสคงเนี่ยเขาแนะนำเขาคำนวณให้ดูเลยว่าถ้าคุณใช้ถ้าลองเข้าไปดูนะครับเขาจะมีหลายกรณีมากว่าใช้แบบนี้ชำระแบบนี้
ค่ะ
จะหมดกี่งวดนะครับสูงสุดนี่คือ47งวด นะครับสูงสุดนี่คือ47งวด
ค่ะ
ที่จะต้องจ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหนี้แต่ถ้า
อืม
ท่านจ่ายไปแล้วแล้วท่านก็ยังใช้ต่อด้วยมันก็จะไม่มันก็ไป
มันเป็นเหมือนดินพอกหางหมู
ใช่ครับมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับก็ต้องเสียดอกเบี้ยไป
ค่ะ อา
นะครับผม
ค่ะ นี่นะคะเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งเตือนไว้ค่ะสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตนะคะถ้ามีวินัยทางการเงินกับการใช้บัตรเครดิตไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นหนี้เนี่ยแล้วก็เรียกว่าเป็นรับส่วนลด
ครับ ครับ อา
หรือว่าแลกแต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้บัตรที่เป็นประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ากับตัวเราค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าใช้แล้วมันเกิดหนี้พอกพูนเนี่ยเหมือนที่ทางคุณพิชัยบอกว่า
ครับ อืม
ทับไปถมไปซ้ำไปมา
แล้วที่เราไปใช้ที่สินค้าที่เป็นฟุ่มเฟือยที่ไม่มีประโยชน์ก็ยิ่งจะ
ไม่ได้ก่อต่อยอดธุรกิจเนี่ย
ใช่ครับ
อ้อ
ก็คือมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหนี้เราก็ไม่มีวันหมดมันก็เหมือนถมไม่เต็มไปต่อไปเรื่อยๆก็ต้องยอมเสียดอกถ้ายังผ่อนไหวอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่แนะนำให้วิธีแก้ไขหนี้บัตรเครดิตก็คือว่าไปกู้ อันใหม่มาชำระหนี้เดิมอันนี้อย่าทำนะครับอันนี้เพราะว่าถึงถ้าท่านทำสมมุตินะเคยมีเคสก็คือว่า
ค่ะ
ไอ้หนี้บัตรเครดิตเนี่ยมีอยู่แล้วไปเอาสินเชื่อบุคคลมาชำระหนี้สินเชื่อบุคคลดอกเบี้ย 28% มาชำระหนี้
เพิ่มมากกว่าเดิมอีกค่ะ
นะครับเสร็จแล้วบัตรเครดิตท่านก็ไม่ไปยกเลิก
อืม
พอถึงเวลาท่านก็เอาบัตรเครดิตมาใช้อีก นึกภาพออกไหมครับมันก็จะกลายทีนี้ว่า
มี 2ก้อนแล้วนะคะ
มัน ทั้งบัตรเครดิตทั้งสินเชื่อบุคคล
ค่ะ
นะครับมันก็ หนี้เพิ่มขึ้นแล้วลักษณะนี้ถ้าจะทำจริงๆก็คือว่าอยากจะผ่อนเป็นงวดนะครับแล้วไม่ใช้บัตรเครดิตถ้าเอาก้อนใหม่มาไม่ว่าจะไปกู้จากที่ไหนมาก็แล้วแต่ไม่แนะนำนอกระบบนะครับก็คือเอามาชำระปุ๊บท่านต้องยกเลิกบัตรเครดิตไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ถ้าท่านบอกว่าชีวิตนี้จะไม่ใช้บัตรเครดิตแล้วเพราะว่า
อืม ค่ะอืม พอแล้วล่ะ
แล้วจะขอผ่อนเป็นงวดๆให้มันจบๆไปเช่นสมมุติว่าไปกู้มาเป็นสินเชื่อบุคคลจะยอมเสียดอกแบงค์เพื่อมาจ่ายแล้วก็จะผ่อนงวดเพราะว่ามันมีระยะเวลาใช่ไหมครับผ่อนเป็นงวดซึ่งมันอาจจะลดงวดจำนวนเงินลง
ค่ะ อืม
ซึ่งท่านอาจจะสบายขึ้นคล่องมีความคล่องตัวเช่นถ้าเกิดบัตรเครดิตมันต้องจ่ายเนี่ยมันเดือนละหมื่นแต่ถ้าเราไปกู้สินเชื่อบุคคลที่ มันจำนวนงวดสมมติ5ปีจำนวนงวดมันอาจจะไม่ถึงหมื่นแต่เอามาโปะไอ้ตรงนี้
อืม
แล้วแต่ท่านต้องยกเลิกบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ
ต้องไม่ใช้บัตรเครดิตแล้วก็ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาผ่อนสินเชื่อบุคคลไปให้จบนะครับอย่างนี้ก็อาจจะ
อย่างน้อยก็ให้เกิดการนี่ว่าหนี้ก้อนนี้จะได้หมดลงไปได้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะช่วงหน้าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากโทรเข้ามาถามคำถามค่ะสอบถามก็โทรมาได้ 02-338-3837-9 ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ